สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็ดูอากาศนะครับอยู่ครับ เมื่อวานนี้โดนอย่างหนักเลยครับหนักหน่วงนะครับชุ่มฉ่ำกันเปียกกัน นะครับวันนี้ก็เลยดูอากาศอยู่แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอากาศช่วงนี้นะครับ นี่แหละมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมมันเข้ามาแล้วนะครับมาดูครับบรรยากาศตัวนี้ อ่าเป็นแบบว่าฟ้าอยู่ต่ำมากครับ <laughs> ยังไงก็ทนไม่ได้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับออกมากันสองคนนะครับนี่แหละครับมากับเซียนเทครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเป็นยังไงเราหมายนี้ไม่เคยมาได้นี่
ครับต้องลองดูครับ
ฮะ
ใหม่ๆต้องลองดู
หมายใหม่เนาะ
เหมือนกันครับ
แต่ว่าเซียนเทเคยมาเอาอะไรนะเอาผึ้งนะ
เอาเอามิมมิมลังมิม
เอารังผึ้งเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ่าผึ้งมิ้มเนี่ยเนาะ
ครับผม
หมานไหมผึ้งมิ้มได้เยอะไหม
สิบกว่า
โอ้สิบกว่าโอ้โหเพราะว่าดูสังเกตดูแล้วมันมีแต่กอไผ่
ครับผม ครับผมมีแต่กวาไผ่
โอ้เอามันเอายากไหมเซียนกอไผ่ขึ้นยากไหม
ยากครับยากยาก
โอ้เป็นคนให้กำลังใจเขาใช่ไหมไม่ได้ขึ้นใช่ไหม <laughs> ครับบริเวณก็โอเคนะ
ครับครับ
ใช้ได้อยู่ครับพี่น้องครับมัน แถวนี้มันโซนอะไรนะเซียนโซนอ่ะเราไปเส้นทางไปอุดรนะใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่ามันเลยมานิดเดียว
ครับ
จะเข้าโนนสะอาด
ครับผม
เนาะก็เลยแบบเอ้ามีถนนเข้ามาเขาทำให้เราอย่างดีเลยเห็นไหมนี่เขาตัดเพื่อให้เรามาวันนี้นะนี่ถนน
บันไลโซนบันไล ครับ <laughs>
<laughs> นะครับก็เลยว่าอ้าวเลี้ยวนี้แหละเนาะ
ครับผม
เลี้ยวซ้ายมาก็นะครับบริเวณก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่าจะยังไงไม่ทราบไม่รู้ว่านกอยู่ที่ไหนหมายแรกนี่ถ้าเกิดไม่รู้หมายนี่ก็คือเราต้องวางก่อนเนาะ
ครับผม
วางวางวางหาวางให้มันขันก่อนว่าอยู่ตรงจุดไหนครับ
ครับ
มันจะยากนิดนึงนะครับการการต่อนกถ้าเรารู้หมายรู้จักว่ามันอยู่จุดไหนมันก็ไปวางแล้วก็โดนเลย
ครับ
นะครับผมเนาะเอาโอเคครับ กินข้าวก่อนนะเราเนาะ
ครับกินข้าว
ครับผมได้ไก่
ไก่ตับ
เออเคยกินไหมล่ะไก่มันอยู่เขาสวนกวางได้นี่
ตับตับ ตับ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 
<laughs> เจียตีไม่ธรรมดานะครับผมเอาโอเคครับขออนุญาตรับประทานข้าวก่อนนะครับวันนี้จะได้สักกี่น้ำเนาะนี่เสียนเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ทีไรโดนทุกที เมื่อโดนตั้งแต่เมื่อวานนะครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องครับฝนมาอีกแล้วครับ นกเข้าร่วมต้นแล้วครับอีกฝั่งหนึ่งละ โอ้ย จะได้ไปเอานกลงครับเพราะว่าติดไม้ ถ้าไม่ติดไม้ไม่เอาลงนะครับ โอ้โห ผมก็นึกว่ามันจะไม่ตกครับ สุดท้ายก็ เรียบร้อยนะครับนก โอ้ยเสียดายเสียดายครับได้ไปไล่นกออกอีกแล้ว เฮ้ย มาตกอะไรตอนนี้ครับ นี่นิดเดียวนะครับนี่ มันก็ไปทางนู้นแล้วนะมันไม่น่ามานะครับผล นกอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เอายังไงก็ จะได้ไปเอานกลงก่อนแล้วครับพี่น้องครับไม่ไหวแล้วฝนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นู่นนะครับมาจากตรงนู้นเลยครับรีบวิ่งมายิ่งกว่าไปคัดทีมชาติ เออ แต่ว่าเซียนเทนี่สบายครับเขาผูกเปอยู่ตรงเถียงนาอยู่แล้ว ไหนวางคนนี้ไว้ตรงไหนเซียน
นะครับเนี่ยกอไผ่นี่ครับ
โอ้
ตรงกอไผ่นี่
ยังไม่เอานกลงเลย ตากฝนไปเลย
ครับ
ไม่เป็นไรครับผมมันมีไม้ นะครับผมโอ้ นกกำลังเข้ากันเซียน เสียดายมาก
พอได้รุ่น
เออ
พอได้รุ่นอยู่ครับทั้งนั้น
ครับ
พอได้รุ่นอยู่ไหมนี่
สุดท้ายก็คงจะได้มาเล่าความเก่าความหลังกันฟังเนาะ <laughs> ว่าเป็นคนที่ไหนเกิดจะอะไรยังไงเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับคงจะยาวกันอยู่นะคุณเนี่ย <laughs> เออนกลงนะเปียกหมดเลยครับผม นกก็เปียกป้าแพรก็เปียก เออจบแล้วครับนู้นรถจอดไว้ตรงนู้น ออกได้ไหมล่ะเราทีนี้ ได้หรอกเนาะ
ได้ครับได้
<laughs> โอ้ยมันไม่น่ามาต่อนกหมายนี่นะมันน่ามาเอามิม
<laughs>
เรียบร้อยครับผมอ่าโอเคนะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเซียนเนาะ
เย็นสบายครับเย็นสบาย
ครับครับโอ้ยสบายเกินนะครับเออ
<laughs>
เอาไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วครับพี่น้องครับ ครับเซียนทีนะครับชวนย้ายนะครับถ้าผมไม่ชวนย้ายนี่เป็นไงเซียน
เรียบร้อย
คิดว่าเรียบร้อยอะครับพี่น้องครับ เป็นอะไร เหยี่ยวหรืออะไร
หมดแดงครับหมดแดงหมดแดง
ฮะ มดแดง
ครับ
ก่อแข้งก่อขา
<laughs>
เป็นยังไงบ้างล่ะเข้าทันไหมหรือว่ายังไง
ครับผม
ฮะ
อาการอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้ยสงสัยจะได้เปลี่ยนนกไหมนี่
ครับ
โอ้ตาปิดเลยครับพี่น้องครับน่าจะโดนเยี่ยวครับ เยี่ยวมดเยี่ยวมดแน่นอน เนี่ยครับฝั่งนั้นปิดไหมเซียน
บัวครับบัว
ปิดฝั่งเดียว
ครับ
เอ้ยเป็นไงตอนไปใส่ไม่เห็นเลยมดนี่เห็นไหมนี่
เห็น
ตามคอเห็นไหมนี่
เห็นไม่เยอะเห็นไม่เยอะครับ
ฮะ
มดไม่เยอะ
มดไม่เยอะ
เออ
โอ้ยนี่แหละครับมดไม่เยอะนี่แหละของจริงอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะ ผมรับรองเลยว่านี่ก็คือ มีอาการ อ่าหงายท้องแน่ๆอันนี้ฝนตกเฉยๆนะครับนี่ เห็นกี่ตัวนะมดประมาณสองสามตัว
ครับ
โอ้ยครับนี่แหละอันตรายครับภัยเงียบยิ่งกว่าเหยี่ยวนะเหยี่ยวหรือกระปูดยังพอเห็นนะ เออ พักอีกแล้ว
พักยาวรอบนี้
เอออันนี้เป็นนกใหม่ใช่ไหมนี่
ครับครับ
ไม่ใช่เจ้าผ้าขาวเนาะ
ไม่ครับไม่
แต่ถ้าเอาเจ้าผ้าขาวมาก็เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> โดนเต็มๆอะครับ เออ อ่ะโอเคครับลุยงานใหม่สงสัยจะได้เข้าบ้านใช่ไหมนี่ หรือจะต่ออย่างนี้เลย
ไม่ได้หรอก
<laughs> มันไม่ได้ด้วยนึกว่ามันได้อยู่เออ
ครับครับ
โอ้โห ตาปิดนะครับมีเลือดมีอะไรแตกไหมเซียนยังไม่นั่นเนาะ
ว่าครับว่า
มันดึงหรือยังมันดึงหัวใส่
ว่าครับว่า ว่าครับ
หางดึงปีกใส่ขายัง
ว่าครับว่าว่า
ยังมันยังแบบไต่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อครับ ถ้าเกิดไม่ชวนยายเป็นไงยาวๆไปเลยใช่ไหมวันนี้
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับนะเพราะว่ามัน อ่านั่นนะครับนกเงียบกริบแล้ว เอาไม่เป็นไรครับแดดดีอยู่ครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเซียนดู ฝั่งนู้นนี่ฟ้ามาอีกแล้ว นู่น ฟ้าร้องอีกแล้วครับโอ้ยมัน เป็นช่วงอะไรเสาร์อาทิตย์ทีไรนี่ โดนทุกทีเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ เอาลุยก่อนครับพาลูกน้องไป เข้าบ้านก่อนหากินส้มตำก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้าเข้าบ้านนะครับโอ้ ครับหลังจากที่พาทีมงานนะครับผมไปเปลี่ยนนกนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็ออกมาครับหมายใหม่เลยครับ คนละฝั่งตอนแรกสว่างสว่างครับสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ หนีไม่ได้แล้วครับหนีฝนนี่หนียากจริงๆอ่าเปลี่ยนแล้วเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
เป็นนกอะไรทีนี้นกฝึกเหมือนเดิม
นกฝึก
ครับ นี่ก็ ระวังดีๆทีนี้เพราะมดมันไม่วิ่งครับแบบเนี้ยมดมันไม่วิ่ง แต่เผอิญว่าเราเอานกขึ้นไป จิ้มขึ้นไปแล้วไปโดนอ่า นั่นของมันนะครับรังของมันนะครับโอ้ รอดไหมล่ะเซียนนี่ลองมาอีกแล้วครับฟ้า
ครับ
โอ้ยเนาะอากาศ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
แน่นอน
ฝนใช่ไหม
เย็นสดชื่น
เออครับดู ไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหนนะครับ ไม่มีที่ไปแล้ว เอา
ครับ
อ่ะเขาว่ากันไปเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
<laughs> มันได้มาแล้วก็ต้องมาแล้วครับผม อ่ามันได้ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ กระโดดลงไม่ได้ครับ
ครับ
เออมันต้องลุยแล้วนะครับงานนี้นะครับอ่า ยังไงก็ได้นะครับขออย่างเดียวว่าต้องมีเถียงนาเรามีเถียงนาไหมล่ะเซียน
นี่นะครับ
อ๋อมีอยู่เนาะโอเคโอเค
ครับ
พอได้หลบฝนหลบอะไรอยู่นะครับผมอ่าโอเค ลุยเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับไม่ติดไม้แล้วนะครับถ้าไม่ติดไม้นี่ไม่ได้เอาลงนกลุยเลยอ่าไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ครับครับ
อ่ะโอเคครับผมไม้ที่สองครับผมไม้ที่สองด้วยแหละ อ่าลุยกันครับ ครับสุดท้ายก็สู้ธรรมชาติไม่ได้เนาะเสียนเนาะ
ครับ
อ่า เทียนทีไปวางพะเนียดได้แวบเดียวครับพี่น้องครับ ฝนมาอีกครับพี่น้องดู นะ มันไม่ไหวครับสู้ธรรมชาติไม่ได้ก็คงจะ จบแล้ววันนี้เนาะ
ครับ
เข้าบ้านพักผ่อนดีกว่า ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ ดูสิ
บ่ายโมง
บ่ายโมงครับบ่ายโมงสี่สิบสี่นาทีโอ้โห อ่ะก็ต้องต้อง ต้องยอมนะครับหนุนมันมาแล้วเซียน
ครับ
มาแน่ครับถึงเราแน่แล้วหัวมันมาแล้วนี่
ครับ
ครับ อ๋อนี่ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องทำใจกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับอ่านึกว่าจะหนีได้มันหนีไม่ได้ครับธรรมชาติเนาะ
<laughs>
<laughs> ครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีเคสารท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานวันนี้ครับผม อุปสรรคมีเยอะแยะมากมายนะครับผมอ่าอีกสักหน่อยนึงแหละครับผมสักประมาณ กลางเดือนเนาะ
ครับ
ค่อยจะสนุก
ออกเหมือนเดิมครับ
ครับผมไปก่อนครับเซียนเทครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ